ชายคนนี้แอบเทผงสีขาวลงในกระติกน้ำร้อน บังเอิญผู้หญิงเห็นทัน หญิงสาวคนนั้นก็เรียกเทรนเนอร์ ผู้ชายคนนี้ตกใจแขนขาเลยตื่นตระหนก ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้แหละที่เป็นเทรนเนอร์ แล้วหญิงสาวก็หยิบกระติกน้ำร้อนขึ้นมา จิบน้ำคำใหญ่ๆ เธอรู้ดีว่าในน้ำมีสิ่งที่ผิดปกติอยู่ แต่ทำไมเธอยังกล้าดื่มอยู่ล่ะ เทรนเนอร์มองเธออย่างใจจดใจจ่อ หลังจากนั้นไม่นาน หญิงสาวคนนั้นยืนขึ้นแต่เกือบเป็นลม เทรนเนอร์ก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยหญิงสาว จากนั้นพาเธอไปที่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ผู้หญิงคนนั้นตื่นตระหนกขึ้นมาทันที เธอเอื้อมมือไปหยิบสกอตเทปแล้วดึงมีดออกมาใช้เทปพันมีดพันรอบท้อง หญิงสาวพยายามจะตื่นตัว แล้วเธอก็แสร้งทำเป็นอ่อนแอ คราวนี้ก็มีชายอีกคนหนึ่งเดินเข้ามาถามถึงอาการของหญิงสาว ในที่สุดก็จากไปอย่างปลอดภัย ภายใต้การช่วยเหลือของชายสองคน แล้วช่วยหญิงสาวเข้าไปนั่งในรถ ชายคนนั้นรีบถามเรื่องสุขภาพของเธอ เธอบอกว่าไม่เป็นไรเขาจึงจะจากไปอย่างสบายใจ เธอกลับดึงมือชายคนนั้นทันที แต่เพียงเพื่อขอบคุณเขาเท่านั้น เขาแนะนำเธอเสร็จแล้วก็จากไป เทรนเนอร์ทำเป็นแกล้งถามอาการของเธอเธอบอกว่าเธอไม่สบายนิดหน่อย เทรนเนอร์จึงตัดสินใจจะพาเธอกลับบ้าน ในตอนนั้นเธอทนไม่ไหวแล้วก็เลยเป็นลม ทันใดนั้นเธอก็ตื่นจากอาการโคม่า ณ จุดนี้เทรนเนอร์เดินเข้ามา เธอถูกขู่เข็ญเลยรีบร้องขอชีวิต หลังจากนั้นเทรนเนอร์ปิดตาเธอด้วยเทปกาว แล้วออกจากที่เกิดเหตุ ผู้หญิงคนนั้นใช้กำลังทั้งหมดของเธอต่อสู้ จนถอดรองเท้าออกได้ อยู่ในรองเท้ามีมีดอยู่หนึ่งอัน เธอค่อยๆขยับร่างกายเพื่อเอามีดออกมา ห้าครั้งเจ็ดรอบจึงสามารถตัดเชือกออกได้ เธอรีบดึงเทปกาวที่พันรอบศีรษะของเธอออกอย่างรวดเร็ว และรีบแกะเชือกที่มัดขาเธอ ขณะนั้นเทรนเนอร์ออกมาเปิดประตู ปรากฏว่าชายคนนี้สมรู้ร่วมคิดกับเทรนเนอร์ ทั้งสองคนสมรู้ร่วมคิดกันทำผิด เจรจาวิธีว่าจะจัดการกับหญิงสาวคนนี้ยังไงดี หลังจากคุยกันได้หนึ่ง ชั่วโมง เทรนเนอร์ก็พาเขาไปพบผู้หญิงคนนั้น เธอที่ได้ยินเสียงคนอยู่ข้างนอกก็รีบมัดตัวเองด้วยเชือก ชายทั้งสองคนค่อยๆเดินเข้ามา แล้วเทรนเนอร์ก็ถามผู้ชายคนนั้นว่ารู้สึกยังไง เขาพึงพอใจกับผู้หญิงคนนี้มากเธอแกล้งทำเป็นดูน่าสงสาร เธออ้อนวอนทั้งคนสองคนให้ปล่อยเธอไป ทั้งสองคนไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ ยังดีใจด้วยซ้ำที่สามารถจับเธอมาได้ การแสดงของผู้หญิงสมควรได้รับรางวัลออสการ์ แล้วเธอก็รีบแกะเทปะออกจากหัวของเธอ เธอรีบลุกขึ้นหลังจากการยักย้ายถ่ายเท ชายทั้งสองคนยังคงยิ้มและพูดคุยกันอยู่ หญิงสาวที่สังเกตทุกการเคลื่อนไหวอย่างเงียบๆ แล้วฉวยโอกาสตอนที่ทั้งสองคนไม่สนใจแล้วแอบออกมา ทั้งคู่ยังยืนคุยกันอยู่ ไม่นานเธอก็พบที่ที่เก็บหญิงสาวอีกคนไว้เธอค่อยๆสังเกตอย่างระมัดระวัง หลังจากที่ได้รับการยืนยันอย่างปลอดภัย เธอเริ่มถามถึงสถานการณ์ของหญิงสาวอีกคน เด็กหญิงเห็นว่าจะมีคนมาช่วยเธอ เธอก็รีบตื่นเต้นดีใจ กลับกลายเป็นว่าผู้หญิงคนนี้ทำเพื่อช่วยชีวิตผู้หญิงอีกคน อย่างที่บอกถ้าไม่เข้าถ้ำเสือจะจับลูกเสือได้อย่างไร ผู้หญิงคนนี้ก็รีบตัดเชือกของเด็กหญิงทันที แล้วเธอก็รีบวิ่งไปที่หน้าต่างเพื่อดูสถานการณ์ ชายทั้งสองคนกำลังเดินไปที่ห้องที่ผู้หญิง ถูกจับขังไว้ก่อนหน้านี้ ผู้หญิงคาดว่าสิ่งที่เลวร้ายกำลังจะเกิดขึ้น ชายทั้งสองคนเข้ามาในห้องแล้วไม่เจอใคร ทั้งสองคนก็ตะลึงในเสี้ยววินาที ทั้งสองคนเริ่มซัดกันไปใหม่หลังจากการโต้เถียงได้สักพักชายทั้งสองคนถูรีบอตามไปดูด้านนอกทันที ส่วนผู้หญิงสองคนก็ตัวสั่นด้วยความกลัว เด็กสาวถามหญิงสาวว่าตอนนี้จะทำยังไงดี หญิงสาวบอกให้ไปโลโบตี้ซ่อนก่อน จู่ๆก็มีผู้ชายหน้าหงอยทั้งสองคนเดินมาทางนี้ ผู้หญิงทั้งสองคนรีบเข้าไปซ่อนตัวอยู่ที่มุมห้องเงียบๆ ชายทั้งสองคนรีบพุ่งเข้ามาดู พบว่าหญิงสาวไม่มีปีกจะบินหนีไปได้อย่างไร จากนั้นชายทั้งสองก็ค้นดูทั่วทั้งห้อง ผู้หญิงทั้งสองคนที่กำลังกลัวซ่อนตัวอยู่ในมุมหนึ่ง ผู้หญิงทั้งสองคนฉวยโอกาสตอนที่พวกเขาไม่ทันได้ดู จับมือเด็กสาวแล้วรีบวิ่งออกไป พวกเธอทั้งสองรีบวิ่งหนีไป เมื่อทั้งสองกำลังจะวิ่งออกถึงนอกประตู กลับถูกพบเห็นอีกครั้งโดยชายที่ก้าวออกไปข้างนอก เทรนเนอร์ดึงปืนออกมาขู่พวกเธอให้หยุด หมดหนทางผู้หญิงทั้งสองคนจึงต้องหยุด จะออกจากกรงพวกปีศาจนี่มันยากมาก แต่สุดท้ายกลับถูกจับได้อีกครั้ง ทั้งสองคนคุกเข่าลงกับพื้นด้วยความกลัว เทรนเนอร์ย้ำทั้งสองคนในครั้งเดียว แล้วบอกทั้งสองคนให้กลับห้องไปอย่างดีๆ ผู้หญิงดึงมือเด็กสาวรีบวิ่งหนีไป เทรนเนอร์ไม่สามารถสับทิ้งคนสองคนเป็นชิ้นๆได้ อย่างไรก็ตามทันใดนั้น ก็มีชายชราคนหนึ่งมาเคาะประตู เขาโกหกว่าเขามาที่นี่เพื่อตามหาคน ชายคนนั้นรีบไล่ชายชราออกไปทันที แล้วยังบอกเขาว่ามาหาผิดที่แล้วล่ะ ชายชรารีบอธิบาย ประกาศว่าตัวเองมาที่นี่เพื่อซื้อของ ชายคนนั้นเหลือบมองดูเพื่อนของเขา เทรนเนอร์โบกมือให้ชายชราเข้ามา ชายชรามองไปดูและรีบเดินเข้าไปข้างใน ตอนนี้เทรนเนอร์ขู่ให้ทั้งสองคนนั่งลงอย่างดีๆ แล้วเขาก็โกรธและเดินออกไป หลังจากการเจรจากันหนึ่ง ชั่วโมง ชายคนนั้นพบสิ่งที่น่าสงสัยจากชายชรา เขารีบไล่ชายชราออกไปทันที ในขณะนี้ชายชราชักปืนออกมาจ่อไปที่ชายคนนั้นข่มขู่ผู้ชายอย่าทำเป็นเผด็จการ จู่ๆเทรนเนอร์ก็เล็งปืนไปที่หัวชายชราจากด้านหลัง ไม่มีทางไปต่อชายชราเลยต้องยอมแพ้ ชายชราบอกกับพวกเขาว่าจะหนียังไงให้หลบแสงแดดได้ เทรนเนอร์ที่เย่อหยิ่งและเอาแต่ใจ เท้าข้างหนึ่งเตะชายชราล้มลงไปคลุกกับพื้น แล้วสั่งชายคนนาระให้รีบย้ายหญิงสาวทั้งสองคนออกไปผู้ชายคนนั้นบังคับเอาผู้หญิงสองคนไป ผลักผู้หญิงสองคนลงไปกองที่พื้น เมื่อถึงจุดนี้ชายชราก็รีบโน้มน้าวชายทั้งสอง ชายคนนั้นเล็งปืนไปที่หน้าของชายชราและตะโกนด้วยความโกรธ ผู้หญิงทั้งสองคนกลัวมากเลยกอดชายชรา ขณะที่พวกเขากำลังจะจัดการกับกลุ่มคนเหล่านี้ ทันใดนั้นชายชราก็เงยหน้าขึ้นฟ้าและหัวเราะอย่างเย้ยหยันทำให้ทั้งสองคนงุนงง ชายชราพูดกับผู้ชายทั้งสองคนว่า บาปของพวกเขามันเห็นได้ชัดมาก มันเผยให้เห็นตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว เขาเห็นทุกย่างก้าวในสิ่งที่เทรนเนอร์ได้ทำแผนการทั้งหมดอยู่ในมือของเขาแล้ว ทั้งหมดถูกจัดฉากโดยเขาเพียงเพื่อล่องูออกจากโพรง ชายชราแนะนำให้ทั้งสองมอบตัวอย่างจริงใจ บอกว่าพวกเขาทั้งสองถูกตำรวจล้อมรอบไว้หมดแล้ว ผู้ร้ายที่ลักพาตัวทั้งสองคนตอนนี้งงงวยอย่างมาก ทั้งโกรธทั้งทำอะไรไม่ถูก แล้วรีบวิ่งออกไปตรวจดูสถานการณ์ จริงอยู่ที่ขิงยิ่งแก่ยิ่งเผ็ด ทั้งสองคนไปเปิดประตูเพื่อดู แล้วเห็นมีตำรวจอยู่รอบนอกทั้งคู่กลัวมากเอ เลยยอมแพ้ชะโดยดี ภูเขาและท้องฟ้าที่ยิ่งใหญ่ยากที่จะหลบหนี คนเลวจะไม่มีตอนจบที่ดี สุดท้ายจะถูกลงโทษตามกฎหมาย จำไว้เสมอว่าความชั่วก็คือความชั่วมันจะไม่สมหวังหรอก